สวัสดีค่ะคุณรุ่งคะ
สวัสดีค่ะคุณเฟิร์นสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ
หลายคนคงตั้งคำถามแล้วก็อยากจะฟังคุณรุ่งนะคะว่าเอ๊ะตอนนี้เกิดอะไรขึ้นกับค่าเงินบาทนะคะอ่อนค่าอยู่ดีๆกลับที่แข็งค่าเฉยเลยนะคะรวมถึงนับจากนี้ไปต้องจับตาประเด็นอะไรบ้างนะคะให้คุณรุ่งจะอธิบายให้ฟังเรียนเชิญค่ะ
ได้ค่ะด้วยความยินดีค่ะก็อย่างที่ทุกท่านเห็นนะคะถ้าเกิดว่าดูตลาดเนี่ย จะเห็นว่าเงินบาทในช่วง 2-3 วันนี้นะคะแข็งค่าลงมาค่อนข้างเร็วเลยนะคะประมาณ 50-60 สตางค์ก็มีเงินทุนไหลเข้าประเดิมสัปดาห์นี้เนี่ย เงินทุนไหลเข้าตลาดหุ้นแล้วก็ตลาดพันธบัตรรวมกันประมาณ 20,000 ล้านบาทเลยค่ะเดี๋ยวเราจะมาดูว่าเป็นเพราะอะไรนะคะแต่ว่าขออนุญาตฉายภาพใหญ่นิดนึงก่อนนะคะขออนุญาตไปที่สไลด์เลยค่ะ ค่ะสำหรับค่าเงินดอลลาร์นะคะเราก็เชื่อว่าในช่วงที่เหลือของปีเนี่ยถึงแม้ว่า 2-3 วันนี้อาจจะมีการอ่อนแรงย่อตัวลงมาบ้างนะคะแต่ว่าก็ยังมองว่า นโยบายของทางสหรัฐเรื่องของการลดมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะก็น่าจะช่วยให้ดอลลาร์นั้นถึงจะลงแต่ก็ไม่น่าจะลงแรงมากนะคะ การคาดการณ์จังหวะขึ้นดอกเบี้ยของสหรัฐเนี่ยมีความไม่แน่นอนสูงแล้วเราก็คิดว่าจะเป็นจุดที่นักลงทุนเนี่ยให้ความสนใจนะคะขณะที่ แนวโน้มเงินเฟ้อก็ยังคงถกเถียงกันนะคะระหว่างผู้ร่วมตลาดกับธนาคารกลางอีกหลายๆแห่งเลยว่าเอ๊ะเราตกลงแนวโน้มเงินเฟ้อระยะยาวเนี่ยจะเป็นอย่างไรคือระยะสั้นเนี่ยเราเห็นแน่ๆอยู่แล้วว่าเงินเฟ้อสูงของแพงขึ้นราคาสินค้าโภคภัณฑ์ในตลาดโลกเนี่ย ถึงแม้ว่าบางรายการอาจจะมีการย่อลงบ้างแต่ก็ถือว่ายังอยู่ในระดับสูงนะคะประเด็นคอขวดของ ห่วงโซ่ การผลิตนะคะหรือว่าการเปิดกิจกรรมหลังจากที่ล็อกดาวน์ไปในหลายๆประเทศนะสภาวะอากาศต่างๆก็ส่งผลให้ราคาสินค้าเนี่ยปรับตัวสูงขึ้นเริ่มตั้งแต่ต้นน้ำเลยก็คือโลหะที่ใช้ในภาคอุตสาหกรรมนะคะไปจนถึงสินค้าเกษตรเนี่ย ไปมาแล้ว นักลงทุนเนี่ยใช้เวลาตลอดเกือบจะทั้งปีนี้นะคะ วัดใจกันว่าเอ๊ะแล้วเงินเฟ้อเนี่ยจะอยู่สูงชั่วคราวหรือว่าอยู่สูงนานนะคะซึ่งในที่สุดแล้วเนี่ยถ้าเกิดมองณวันนี้นะคะก็ถือว่า อยู่ในระดับสูงนานกว่าที่ได้เคยประเมินไว้ก่อนหน้านี้นะประเด็นที่2ก็คือว่าธนาคารกลางสหรัฐรอบนี้ต้องให้เครดิตเลยนะคะทำได้ดีมากในเรื่องของการสื่อสารว่าเขาจะลดมาตรการอัดฉีดสภาพคล่องหรือว่าการ taper QE นั่นเองนะคะเพราะว่าสัปดาห์ที่แล้วทาง Fed ก็ได้ประกาศออกมาแล้วก็สิ่งที่เราเห็นก็คือว่าตลาดหุ้นสหรัฐทำ new high นะคะส่วน ทางด้านตลาดกำลังพัฒนาหรือว่าตลาดเกิดใหม่รวมถึงไทยเนี่ยเราก็ไม่ได้เห็น ความตื่นตระหนกของนักลงทุนที่จะดึงเงินกลับนะคะไม่ได้มีเงินไหลออกอย่างมีนัยสำคัญซึ่งอันนี้ค่ะเป็นบทเรียนที่ Fed เขาก็ได้นำมาปรับใช้โดยที่ว่าไม่อยากให้ซ้ำรอยใน ช่วงของการถอน QE เมื่อ 8 ปีที่แล้วนะอย่างไรก็ตามเราตั้งข้อสังเกตค่ะว่ากรอบนโยบายใหม่ของ Fed เนี่ยที่เขาใช้เป้าหมายเงินเฟ้อเฉลี่ยนะคะจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเงินเฟ้อไม่สูงมากนะคะ Fed เนี่ยเขาก็จริงๆก็ตีความว่า น่าจะอดทนได้นะคะกับการที่เงินเฟ้อนั้นทะลุขอบบนไปสักระยะหนึ่งแต่ว่าเหตุการณ์ก็อาจจะไม่ได้เป็นเช่นนั้นเพราะว่าสิ่งที่เราเห็นก็คือว่าเงินเฟ้อเนี่ยทะลุขอบบนเขาไปสูงมากๆแล้วนะคะก็ ในสัปดาห์นี้นะคะจะมีตัวเลขเงินเฟ้อสหรัฐออกมาเดือนของเดือนตุลาคมเนี่ยคิดว่าเงินเฟ้อทั่วไปเทียบปีต่อปีอาจจะสูงถึง 5.8% นะคะ สำหรับปัจจัยเฉพาะตัวของค่าเงินบาทก็คือภาคท่องเที่ยวนะคะซึ่งเคยเป็นพระเอกหรือว่าแรงขับเคลื่อนหลักสำหรับภาคบริการแล้วก็การที่นำเงินตราต่างประเทศเข้ามาในเมืองไทยนะคะแล้วก็มองว่าข่าวเชิงลบเฉพาะตัวเนี่ยถูกสะท้อนอยู่ในค่าเงินบาทมากพอสมควรแล้วนะคะปัจจัยบวกก็ซึมซับแล้วนะแต่ว่าก็ยังมีความเสี่ยง เชื่อได้ว่าพรุ่งนี้นะคะทางคณะกรรมการนโยบายการเงินของแบงก์ชาติเนี่ยก็น่าจะแบ่งรับแบ่งสู้ในลักษณะที่ว่าได้มีการเปิดกิจกรรมทางเศรษฐกิจเซนติเมนต์ดีขึ้นแต่นะคะความเสี่ยงด้านขาลงก็ยังมีอยู่นะทำให้ ทั้งหมดนี้เนี่ยอัตราแลกเปลี่ยนจะมีความผันผวนสูงในช่วงที่เหลือของปีค่ะ ถัดไปนะคะ ค่ะสำหรับในชาร์ตนี้นะคะอยากให้ดูเส้นสีเหลืองค่ะเส้นเหลืองๆส้มๆชาร์ตทางด้านซ้ายก่อนนะคะก็คือ ดัชนีค่าเงินดอลลาร์นะคะอันนี้ก็เทียบกับตะกร้าของสกุลเงินหลัก6สกุลก็ ตัวที่มีน้ำหนักเยอะที่สุดก็เป็นค่าเงินยูโรนะคะประมาณ 56% ท่านจะเห็นว่าใน QE ยุคหลายๆยุคที่ผ่านมาเนี่ย ทำแล้วก็จบไปทำแล้วก็จบไปนะคะอย่างเช่นใน QE 3 นะคะ พอยกเลิก QE เนี่ยก็ปรากฏว่าค่าเงินดอลลาร์เนี่ยวิ่งขึ้นค่อนข้างชันเลยช่วงปี 2014 นะคะแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยบริบทอาจจะต่างกันในแง่ที่ว่าในช่วงนั้นเองทางธนาคารกลางยุโรปนะคะเขาเริ่มใช้อัตราดอกเบี้ยติดลบนะซึ่งก็ถือได้ว่าสวนทางกันกับที่ธนาคารกลางสหรัฐทำดอลลาร์วิ่งขึ้นอย่างรวดเร็วนะคะชันมากๆเลยแล้วก็ ในขณะที่ปัจจุบันเนี่ย QE 4กำลังจะถูกลดทอนลงในกลางเดือนนี้แต่ว่าค่าเงินดอลลาร์เนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก94ถือว่าค่อนข้างแพงนะคะ ตอนจะจบ QE 3เนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก80กว่าก็ถือว่า upside ของเงินดอลลาร์เนี่ยอาจจะค่อนข้างจำกัดนะคะส่วนชาร์ตทางด้านขวามือนะคะอันนี้เป็นอัตราดอกเบี้ยนโยบายในวัฏจักรที่แล้วที่ Fed ก็ขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยขึ้น9ครั้งแต่ว่าท่านจะเห็นว่าค่าเงินดอลลาร์เนี่ยไปทำจุดสูงสุดในการที่ในช่วงที่ Fed ก็ขึ้นอัตราดอกเบี้ยรอบที่2เท่านั้นเองนะคะถัดมาค่ะ ข่าวเรื่องของการขาดดุลบริการนะคะก็เป็นแท่งสีเหลืองๆที่ท่านเห็นเนื่องจากว่า หลุมรายได้เงินตราต่างประเทศจากภาคท่องเที่ยวของเราเนี่ยหายไปเลยและหายไปค่อนข้างนานนะคะผลกระทบรุนแรงมาก ส่วนการเกินดุลการค้านะคะแท่งสีเทาๆเนี่ยเราก็ยังคงเกินดุลอยู่ส่งออกได้มากกว่านำเข้านะคะแต่ว่าการขาดดุลบริการเงินปันผลโอนออกนะก็ทำให้เน็ตแล้วเนี่ยเรามีการขาดดุลบัญชีเดินสะพัดซึ่งในแง่ปัจจัยพื้นฐานแล้วเป็นปัจจัยที่ถ่วงค่าเงินบาทให้อ่อนลงในปีนี้ค่ะ ถัดมานะคะ ค่ะสำหรับ flow ซึ่งสร้างความผันผวนเลยนะคะอันนี้จะตอบคำถามของทางคุณเฟิร์นในช่วงต้นเลยว่าในช่วง 2-3 วันนี้อยู่ดีเงินบาทก็แข็งค่าลงมาก็อันนี้แหละค่ะ การซื้อขายหรือว่าการพักเงินในสินทรัพย์สกุลเงินบาทนะคะแท่งสีเทาก็จะเป็น ยอดซื้อสุทธิซื้อขายสุทธิของนักลงทุนต่างชาติในพันธบัตรสีเหลืองก็จะเป็นหุ้นนะคะท่านก็จะเห็นว่า พักหลังๆเนี่ยก็เล่นกันดูเดือดมากเลยบางสัปดาห์เนี่ย มีเม็ดเงินไหลเข้ามา 30,000 ล้านบาทแล้วก็สัปดาห์ถัดไปขายออก 20,000 ล้านนะคะลักษณะอย่างนี้เราคิดว่าน่าจะดำเนินต่อไปแล้วก็ 2-3 วันนี้เราก็เห็นเช่นนั้นแล้วนะว่ามีการเข้ามาพักเงินค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็ จริงๆปัจจัยภาพรวมเนี่ย เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะถ้าท่าน จำได้เนี่ยก็ปรากฏว่าเซอร์ไพรส์ของธนาคารกลางเนี่ยไปอยู่ที่ธนาคารกลางอังกฤษซึ่งมีมติให้คงอัตราดอกเบี้ยนโยบายไว้สวนทางกับการคาดการณ์ของตลาดที่คาดว่าจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะคะซึ่งอย่างไรก็ดีเขาก็มองว่ายังไงเดือนหน้าก็ขึ้นนะคะแต่ว่าเหตุการณ์อย่างเงี้ยก็ทำให้ตลาดซึ่งเคยมองว่า แบงก์ชาติต่างๆซึ่ง ไม่ใช่ของไทยนะคะแต่ว่าแบงก์ชาติในตลาดที่พัฒนาแล้วอีกหลายๆแห่งเนี่ยอาจจะมีการขึ้นดอกเบี้ยเร็วตลาดก็ได้ลดทอนหรือว่ามีการทบทวนการคาดการณ์นั้นใหม่ซึ่งอันนี้ค่ะก็ถือว่าส่งผลดีสำหรับตลาดเกิดใหม่อย่างบ้านเรานะคะแต่ว่าก็ต้องระวังถ้าเงินเข้ามาเร็วก็อาจจะออกไปได้เร็วเช่นเดียวกันเขาอาจจะไม่ได้อยู่ยาวทั้งจำนวนค่ะ ถัดมาค่ะ ค่ะเงินบาทนะคะเส้นสีขาวค่ะก็ จริงๆแล้วที่เราบอกว่าเคลื่อนไหว2ทางมากขึ้นก็คือผันผวนนั่นเองนะคะถ้าเกิดว่าท่านดูตั้งแต่ต้นปีเนี่ยเงินบาทอ่อนค่ามาแล้วราวๆ 10% แต่ว่า ต้นปีจนถึงเดือนสิงหาคมที่เซนติเมนต์เนี่ยแย่สุดๆเลยนะคะเป็นช่วงพีคของโควิดเนี่ยตอนนั้นเนี่ยเขาเคลื่อนไหวทางเดียวก็คืออ่อนค่านะคะแต่ว่านับจากนี้ถัดไปเราคิดว่าเงินบาทน่าจะเล่นเป็นรอบๆไปแล้วก็ ซื้อขายไปตามโฟลว์การคาดการณ์ดอกเบี้ยของทางสหรัฐเป็นหลักนะคะที่จะเข้ามามีอิทธิพลต่อการ เคลื่อนไหวของค่าเงินนับจากนี้ค่ะ ค่ะก็สรุปนะคะเรามองว่าในช่วงไตรมาสนี้ต่อเนื่องถึงไตรมาสหน้า ค่าเงินดอลลาร์อาจจะเหวี่ยงแล้วก็มีความเป็นไปได้ว่าถึงจะอ่อนค่าแต่ก็ยังน่าจะอ่อนค่าอย่างจำกัดนั่นก็คือเงินบาทเนี่ยแข็งค่าแต่อาจจะแข็งค่าได้ไม่ราบรื่นเท่าไหร่นะคะก็ต้องระวัง มีการเล่นเป็นรอบๆไปนะคะส่วนภาพใหญ่ของปีหน้าเทรนด์นะคะมองว่าบาทก็น่าจะค่อยๆกลับมาแข็งค่าตามการฟื้นตัวของ จำนวนนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามานะคะแล้วก็เราก็คงต้องติดตามสถานการณ์ปัจจัยซึ่งจริงๆแล้วมันมีความสลับซับซ้อนมีหลายมิติมากขึ้นนะคะสำหรับ ค่าเงินนะคะในทุกวันนี้ซึ่งอย่างที่ท่านอาจารย์สมภวินได้นำเรียนไปเราก็ใจชื้นเหมือนกันเพราะว่าจริงๆก็ดูแล้วทุกอย่างเนี่ยก็เริ่มที่จะมีสัญญาณบวกนะคะส่วนอัตราดอกเบี้ยนโยบายก็มองเป็น House View นะคะก็สอดคล้องกับทุกท่านว่าทางสหรัฐเนี่ยน่าจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยในช่วงครึ่งหลังของปีหน้าส่วน ยุโรปญี่ปุ่นแล้วก็ไทยก็ยังจะไม่ขยับดอกเบี้ยนโยบายนะคะ ค่ะก็ขอไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนค่ะ
ขอบคุณมากค่ะคุณรุ่งคะคุณรุ่งสงวนเรืองนะคะผู้อำนวยการและผู้บริหารกลุ่มวิจัยและวิเคราะห์ตลาดเงินธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชนนะคะที่มาแบ่งปันเรื่องของทิศทางค่าเงินดอลลาร์สหรัฐและค่าเงินบาทเดี๋ยวกลับมาเจอกันอีกครั้งในช่วง Q&A นะคะคุณรุ่งสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ชัดเจนทีเดียวค่ะว่านับจากนี้ไปคงไม่เหมือนเดิมนะคะที่ทิศทางค่าเงินจะไปทางใดทางหนึ่งนะคะเพราะว่าเราเห็นว่าตั้งแต่ต้นปีเงินบาทอ่อนค่ามา 10% จริงแต่ว่านับจากนี้คุณรุ่งบอกชัดนะคะว่าเราคงเห็นความผันผวนเกิดขึ้นไม่ว่าจะในช่วงที่เหลือของปีหรือว่าต่อเนื่องไปอย่างปีหน้านะคะแต่ว่าถ้าดูจากคาดการณ์ของทางกรุงศรีแล้วจะเห็นนะคะว่าเงินบาทเนี่ยก็จะค่อยๆขยับแข็งค่าขึ้นมาเล็กน้อยในช่วงต่อจากนี้ไปด้วยเช่นกันนะคะดังนั้นเองเราก็ต้องจับตาประเด็นที่เกิดขึ้นกับธนาคารกลางทั่วโลกที่จะส่งผลอย่างมีนัยสำคัญค่ะ